เมื่อตื่นนอนมานะคะ หมอก็เดินเข้าห้องน้ำอันดับแรกเลยนะคะ ก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าวงเล็บน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆตอนเช้าเนี่ยน้ำมันที่ออกมาตามธรรมชาติจากผิวของเราตอนที่เรานอนหลับนะคะ จริงๆแล้วมีส่วนสำคัญทำให้บำรุงผิวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าหมอก็ไม่ได้ใช้สบู่ล้างหน้าหรืออะไรเลยค่ะล้างน้ำเปล่าเลยนะคะ เมื่อล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ซับหน้าให้หมาดๆค่ะอาจจะด้วยสำลีหรือว่าผ้าก๊อซอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ลงมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ขั้นตอนนี้หมอให้ความสำคัญเป็นอันดับที่ 1 เลยนะคะ เพราะว่าหมอเนี่ยเป็นคนผิวแห้งค่ะ ครีมบำรุงผิวหรือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็จะเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่เน้นบำรุงนะคะ ไม่ต้องใส่สารให้ความขาวหรืออะไรเข้าไปนะคะ อันดับถัดมาค่ะก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดเนี่ยก็สำคัญมากๆไม่แพ้กับมอยเจอไรเซอร์เลยนะคะ ก็เลือก SPF ให้สูงนิดนึงค่ะ เพราะหมอก็เป็นคนที่กลัวแดดมากๆเลยนะคะ ก็เลือก SPF 50 ขึ้นไป อันนี้ทาเยอะมากๆเลยนะคะ ครีมกันแดดก็ทาแบบอย่างน้อยเนี่ย2ข้อนิ้วมือนะคะ ก็จะพอกๆไว้ให้เขาซึมไปเองค่ะ ก็บางคนที่บ้านก็จะตกใจหน้าหมอค่ะว่าแบบอ้าวหมอทาอะไรขาวๆอะไรเงี้ยทุกวันค่ะ เราทำแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วค่ะ เมื่อทาครีมกันแดดแล้วนะคะ ก็รอเวลาสักพักหนึ่งให้ครีมกันแดดซึมสู่ผิวค่ะ หลังจากนั้นก็ลงอาจจะเป็นรองพื้นหรือว่า BB นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วหมอไม่ใช้รองพื้นนะคะ ก็จะใช้อาจจะเป็น tint หรือว่า BB นิดหน่อยแตะตรงรูขุมขนนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่งหน้าทาแป้งตามปกติแล้วก็ไปทำงานได้ค่ะ เมื่อไปทำงานแล้วนะคะ กลับมาบ้านค่ะ ไม่ได้ล้างหน้าทันทีนะคะ ก็มักจะล้างหน้าตอนที่เราจะอาบน้ำนั่นแหละค่ะ ก็เริ่มด้วยการที่ใช้เช็ดเครื่องสำอางก่อนนะคะ เช่น cleansing milk cleansing water นะคะ อันนี้ก็เลือกเอาตามที่ชอบเลยค่ะ หมอชอบเป็น cleansing milk นะคะ เป็นน้ำนมนะคะ ก็คือเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ ในรอบแรกนะคะ จากนั้นก็ใช้สบู่ล้างหน้าค่ะ สบู่ล้างหน้าก็จะเลือกสำหรับผิวแห้งผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะหมอเนี่ยเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ผิวก็จะแห้งแล้วก็แพ้ง่ายมากๆนะคะ ก็จะเลือกที่แบบเหมือนเป็น sensitive skin ค่ะ ไม่ให้ผิวแห้งตึงจนเกินไป เมื่อล้างหน้าเสร็จอะค่ะ ก็มักจะไม่ให้รู้สึกว่าผิวแบบมันเอียดเอียดหรือว่าแห้งตึงไป อันนั้นจะรู้สึกว่าน้ำมันหรือความชุ่มชื้นเนี่ยมันออกไปกับสบู่หมดแล้ว อันนั้นก็จะไม่ชอบสบู่แบบนั้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ซับหน้านะคะ ให้หมาดๆแล้วก็ลงครีมบำรุงผิวค่ะ ก่อนที่จะลงครีมบำรุงผิวเนี่ยบางทีก็อาจจะใช้เรื่องของ retinol นะคะ หรือว่าวิตามินซีจะช่วยให้เรื่องของแบบลดริ้วรอยต่างๆค่ะ ก่อนที่จะลงสกินแคร์แค่นี้ค่ะ นอนได้